มีทัวร์นะครับ มีไกด์เขาแนะนำให้มานะครับ โอ้โห เต็มเลยครับ มากันเยอะจริงๆ นะครับ เดี๋ยวให้ต่างชาติเขาล้างอาถรรพ์นะครับ แล้วแต่ความเชื่อนะครับ แค่ประตูทางเข้าก็สวยแล้วนะครับ ສະບາຍດີ สวัสดีครับทุกคน ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວທອງ. ตอนนี้ทองก็อยู่ที่วัดโพธิ์นะครับ อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ วันที่ 9 นะครับ ไป เดี๋ยวบ่าวทองก็จะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ของวัดโพธิ์นะครับ แค่ทางเข้าก็สวยแล้วนะครับ ดู ประตูทางเข้าจะอยู่ด้านหน้านะครับ ต่างชาติมากันเยอะนะครับ วัดโพธิ์นะครับ ไป เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ ຕອນນີ້ບ່າວທອງກະເຂົ້າມາຢູ່ດ້ານໃນແລ້ວนะครับ ไป เดี๋ยวบ่าวทองจะพาเดินชมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ที่เข้ามาชมด้านในของวัดโพธิ์นะครับ และก็วัดโพธิ์ก็เป็นวัดที่มีเจดีย์เยอะที่สุดนะครับ ในประเทศไทยนะ ไปเดี๋ยวจะพาไปดู จะมีตรงหนึ่งที่ลอดประตูล้างอาถรรพ์นะครับ มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ ต่างชาติบุกเมืองไทยนะครับ มากันเป็นรถทัวร์เลยนะครับ เยอะจริงๆ มีนักเรียนด้วยนะครับ โอ้ มีนักเรียนมาเรียนในวัดด้วย สวยมากครับ นี่คือวัดโพธิ์นะครับ นี่คือประตูล้างอาถรรพ์นะครับ แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ต่างชาติยังต้องมานะครับ
ไม่เป็นไร เราอธิษฐานเอา
โอ้โหลานใน เต็มไปด้วยชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้นี่คือทางเข้าออกอีกจุดหนึ่งนะครับ ข้างในจะมี พระนะครับให้เรากราบไหว้นะครับขึ้นไป โอ้โหต่างชาติตะลึงนะครับ ต่างชาติก็มากันเยอะนะครับ เพราะว่า มีทัวร์นะครับ มีไกด์เขาแนะนำให้มานะครับ โอ้โห เต็มเลยครับ มากันเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ต่างชาติเขาไปกราบไหว้ก่อนนะครับเดี๋ยวบ่าวทองจะ ค่อย เข้าไปกราบนะครับ ให้ต่างชาติเขาเข้าไปกราบไหว้ก่อน โอ้โหถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยครับ
How about Philippines? Hotter than
Hot. We have typhoon now. We have a
Raining.
Typhoon. Storm.
Typhoon.
ไปเดี๋ยวบ่าวทองจะลองลอดดูนะครับ ว่าจะ
That's the
ล้างอาถรรพ์จริงหรือเปล่านะ
Like in the morning.
We have that too.
But you don't have flooded street.
In the
นี่ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ
Finish. The last temple. The last one.
Sa atin ngayon kasi ang baha nasa city na.
เราค่อยออกมาแล้วค่อยมาจุดธูป
เพราะว่าตอนยกพระเขายกแค่นี้
ธูปเก้าดอกแล้วก็เทียนแดงมาใส่
ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ให้กราบไหว้นะครับ
No, dobrze, rozumiem. Natomiast nie jesteśmy w stanie.
นี่คือความสวยงามนะครับ ด้านในนะครับ
Trzeba coś zjeść.
ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกะขอตัวลาไปก่อนนะครับ